สวัสดีครับ ผมเต้คนไทยลาวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตั้งปกหลังคลิปด้วยมือถือนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ วิธีการจะทำอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็เข้าที่ Google Chrome นะครับทุกคน เข้า Google Chrome แล้วกดเข้าไปที่ 3 จุดด้านบนขวา แล้วก็เลือกเวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วก็เข้า YouTube โทรศัพท์ผมมันก็เก่าแล้วครับ มันก็จะช้านิดหนึ่ง หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ให้เลื่อนมาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้เลยครับ แล้วเข้าไปที่ YouTube Studio ครับ มันก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เข้าไปที่ไม้คทานี้ครับ ตรงนี้เลย แล้วก็รอมัน พอได้หน้านี้ปั๊บ แล้วก็มาที่ตรงนี้เลย การสร้างเบลเนี่ย นี่เลยครับ ฉากหลัง อันแรกก็จะเป็นโลโก้ของช่อง อันที่สองก็จะเป็นฉากหลังนี่ อันที่เราจะทำนะครับเนี่ย กดเปลี่ยนได้เลยครับ แต่ผมไม่มีรูปมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นลายน้ำของช่อง ใส่ลายน้ำครับ เป็นยังไงบ้างกับการสอนตั้งปกหลังของช่อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ